มาดู ต้นอ่อมแซบนะคะ ดูฉายมุมกว้างก่อนนะคะ ตอนที่ได้มาเราได้ไม่เยอะนะคะ แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะ แล้วรกด้วย แต่ได้กินแล้วพอใจนะคะ รสชาติหวานอร่อย เหมาะกับชื่อเขาเลยค่ะ อ่อมแซบตำลึงหวาน เบญจรงค์5สี แต่ตอนนี้เขายังไม่มีดอกนะคะ เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะออกดอกตอนนี้ แตกใบ วิธีการที่เราจะนำไปทานนะคะ เราจะเด็ดแค่นี้ค่ะ ประมาณตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราจะเด็ดแค่ตรงอ่อนๆเนี่ยค่ะ แค่ตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้นี่ๆเพื่อนๆคะดูเนี่ยใบนี้ใบใหญ่มาก เนี่ยช่อนี้ อร่อยนะคะ หวาน รสชาติหวาน ลวกจิ้มกับน้ำพริก แกงเลียง ต้มจืดอร่อยมากๆเลยค่ะ การขยายพันธุ์ก็ง่ายๆนะคะ และวิธีการขยายพันธุ์ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เราใช้ตามข้อเนี่ย เอาเด็ดๆตรงเนี้ย เอาไปปักชำได้เลยค่ะ ตามข้อเนี่ย เอาไปชำกับดิน เขาขึ้นง่ายมากเลยค่ะ ที่เราได้มาก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นช่อ เขาเด็ดใบออกมาเลย เพราะว่า มันจะเน่าระหว่างทาง ริบกิ่งให้หมด ริบใบให้หมดพูดผิดค่ะ แล้วก็ ให้เหลือแต่กิ่งแบบนี้ ลักษณะเนี้ย เอาไปจุ่มดิน ชำในดิน เขาก็ เกิดราก มาขยายพันธุ์ต่อได้ง่ายๆ ใบสวยนะคะ เป็นมันๆ